ครับที่สี่ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับ ครับเชิญ ท่านผู้ใหญ่สัมพันธ์นะครับชาวเมืองนะครับมอบรางวัลที่หนึ่งนะครับ เอาที่สี่ก่อนนะอ่าเอาที่สี่ก่อนนะครับที่สี่ก่อนนะครับ นะครับท่านผู้ใหญ่มอบที่สี่ ทำช่วยก่อนก็ได้ฮะ ที่สี่นะครับที่สี่ นี่มาถ่ายรูปก็ได้ที่สี่ อ่า หัวหน้าทีมหัวหน้าทีมครับถ่ายรูปด้วยนะครับอ่า ครับอ่าตบมือเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาที่สามนะครับที่สามพร้อมแล้วนะครับ ที่สามนะครับ
และทีมที่สามนะครับ เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่นะครับนายมงคลต้มประการครับเป็นผู้มอบรางวัลให้ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาของเราหน่อยครับ ครับขอบคุณครับ ช่วยด้วยนะครับ ช่วยครับ ที่สองนะครับ อันดับที่สองก็เตรียมตัวนะครับ ครับขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่มงคลนะครับ อันดับที่สองอันดับที่สองต่อเนื่องเลยครับขอเชิญท่านผู้ใหญ่หนึ่งรางวัลครับต่อเนื่องเลยครับ นะครับการเล่นกีฬาครับเสียเหงื่อให้การกีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้ยากับยาเสพติดนะครับ กัปตันทีมหนุ่มรูปหล่อขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่นะครับ คุณณัฐนนท์ท้วมทองดีนะครับ กระชากใจแม่ไม้นะครับ ยากระชากใจแม่ไม้ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
นะครับ ชนะเลิศนะครับชนะเลิศที่หนึ่งนะครับ ชนะเลิศนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับก็ หัวหน้าทีมนะครับ นะฮะ ครับก็
ทีมแชมป์ครับ
กีฬาฟุตบอลนะครับเสร็จสิ้นนะครับโดย
เกาะสะบ้าเอฟซี
นำทีมโดยนะครับสุทัศน์นะครับ ป้อมประการนะครับ ทีมที่สองก็ธนนนท์นะครับ เอาถ่ายรูปรวมหมู่นะครับถ่ายรูปรวมหมู่นะครับ
ใส่ใส่เสื้อนี้แต่เชียร์สีฟอ เชียร์ด้วยเชียร์ด้วยเจอ เจอกัน เดี๋ยวให้อันแบบ
มันมันมีเยอะไปแล้ว
ปล่อยปล่อยยิงเอาเอาเอา เอาเลย โอ้โหเก่งเลย
สองปีแล้วที่สองอ่ะ